นี่คืออีสานบ้านเฮานะคะ ถึงเขตอีสานบ้านเฮาแล้ว เขตนี้คือเขตไหนจะอยู่แถวใดนี่พ่อ
สว่าง
เขตนี้คือสว่าง
เจริญศิลป์
เจริญศิลป์
ออกจากสว่างแล้วเข้าเจริญศิลป์แล้ว
เขตเจริญศิลป์ อีสานแท้ อีสานล้วนๆ กองดินไว้เฮ็ดหยัง สิปลูกบ้านนี่นี่เนาะ แวะปั๊มอีกรอบ รอบนี้ก็แวะปั๊มอีกแล้วนะคะ กว่าจะถึงบ้านแวะปั๊มตลอดเลย เข้าห้องน้ำก่อน
แสดงความยินดีครับ
ว่าสิถ่ายหลายเทื่อแล้ว
ครับ
<coughs>
อืมงามเนี่ย
การเดินทางช่วงบ่าย เจอฝนหนักแล้วนะคะ มืดมองไม่เห็นเลยค่ะ นี่คือช่วงบ่ายโมงนะคะ ของการเดินทางวันนี้ค่ะ อยู่แถวขอนแก่นเนาะค่ะเนาะ แม่นปะ
เมืองขอนแก่นเลย
อืม เอาลืมหยุดไว้โมเมนต์ติดลิขสิทธิ์ปะเนาะบัดนี้ นี่คือการเดินทาง ของช่วงบ่ายโมง บ่ายโมงครึ่ง มืดตึ๊บแล้วนะคะ ฝนหนักเลยนะคะ จะเจอฝนหนักก้อนใหญ่เลยนะคะ วันนี้การเดินทางไม่ร้อนเลยค่ะ ฮะ อย่างก็พอ
80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้ รสชาติคล้ายๆกัน ไอ้ขนาดบ่มีเม็ดเด้นี่เนาะยังเป็นสากๆลิ้นเนาะแม่นบ่คือพ่อบ่ทันกินบ่
หืม
แคนตาลูปนะ
กินแล้ว
กินน้ำบ่แซ่บเลยเลย เอ้า รถคือติดว่ะ
ขอนแก่นเนี่ยเนาะ
เอาขอนแก่นรถติดบ่
อืม
เจอไฟแดง ไฟแดง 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 มืดตึ๊บเลยนะคะ นี่คือมืดตึ๊บเลยค่ะ แวะปั๊มอีกรอบแล้วนะคะ รอบนี้แวะปั๊มแล้วค่ะ เข้าห้องน้ำ เข้าเซเว่น เป๊ะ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 เข้าห้องน้ำ เข้าเซเว่น จ๊ะเอ๋
<laughs>
ไปอะไรมา
ไปห้องน้ำมาเข้าเซเว่น
จะเข้าเซเว่น เข้าเซเว่นก็ทำไมไม่เข้าไปเลย
เอาตังค์
ตังอยู่ไหน
นี่นะแม่นี่
เอาหามาไว้เมื่อไหร่
นานแล้วฝากไว้
ฝากไว้ เอาไปหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
ยัง
จ่ายคืนละกี่บาทถึงจะมีน่ะ
นะฮะ <laughs> เอามา
จ่ายคืนละกี่บาท
20
25 สตางค์ก็หมดแล้วนะ
หนึ่งคืนละ100
เฮ้ย คืนละ100ไม่ได้หรอก อาจจะได้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแวะซื้อหม่ำร้านนี้ด้วยค่ะ ซื้อหม่ำ
ไปกัดไปเลย มันไปถ่ายคลิปอีก
อืมมันไล่เว้ย
ได้แล้วก็จบละ
เออ เปิดบ่ได้ฝนสิสาดเข้า
ไปเลยเด้
ไปเลย ถ่ายได้ส่ำนี้แล้วมันไล่มันบ่เห็นชัด ซื้อแล้วของฝาก
จากนักกอล์ฟ
ไม่ใช่นะก๊อฟของฝากไส้กรอกก็บ่ค่อยงามปานใดดอก บ่ค่อยงามปานใด
ซื้อไม่แล้ว
บ่เบิดนั้นซื้อพอแล้ว
คือเอาเหรอครับ ก็หลายล้าน
หลายร้านอยู่แต่ว่า คามแบะไหลและมองแบะ
ไม่ได้
อืม
แต่เขาบ่ขายหลายเลยเพราะว่ามันเขาทางเนาะ
อืม
น่าถึงเขาบ่ขายทาง
มันอันนั้น
ลุงเขาจอดบ่ได้
บ่ทางเขาบอกว่าฝนมันตกแล้วมันบ่ค่อยงะแห้งเขาบอก
เออเนาะแม่นอยู่ชื่อตัวนี้
ไส้กรอกบ่งามเขาบอก
เขาบอกว่าทางได้ติ
เออ
แม่นเนาะที่เขาก็ว่า
เจ้าของก็เคยเฮ็ดขายอยู่แล้วเนาะก็รู้จักอยู่ว่าสูตรมันต้องเฮ็ดหยังมันจั่งสิงามเนาะ
บ่มีแดดเลยเนาะ มีแดด
เอา มัมรอบนี้เอามัมไปฝากยายเอาแบบเป็นพกด้วยบัดนี้
บ่
แบบเป็นคอบ่ได้เอา เอาพกเดียว ที่จริงก็บ่อยากให้เลากินปานใดดอกแต่ว่าเลาหั้งถามหา ผู้เฒ่าเนาะ บ่ให้กินตอนนี้ก็จักสิให้กินตอนใดคือพระเพิ่นว่า <laughs> เป็นหยังก็บุญกรรมไผมันดอกติ เอออันนี้คืองามอยู่ว่ะ
แหงบ่
คอมันงามสงสัยเขาเฮ็ดมันแห้งแล้วเนาะ
อืม
อันนั้นบ่ค่อยงามปานใด แซ่บดีบ่ พ่อ แซ่บบ่
แซ่บ แซ่บอยู่
แซ่บอยู่
บ่ได้กินเสียใจเด้อ
หือ
บ่ได้กินเสียใจเด้อที่แซ่บ
อ๋อ
กระดูกอ่อนครับ
ฝากบอกอะไรไปถึงลูกสาว แซ่บฝากบอกความแซ่บ ต้มร้อนๆแซ่บ
หนูๆอยู่เขื่อนลำตะคองแล้วนั่นน่ะ
ต้มกระดูกอ่อน ตอนนี้คืออาหารเปล่าก่อนนะคะ น้ำก็น้ำโค้ก
เงียบเงียบ
กินอาหารเปล่าก่อน ชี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  แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บอยู่ติ
มันได้กินอยู่
เอาบ่ อยู่ไสนี่พ่อ
เขื่อนลำตะคอง
เขื่อนลำตะคอง เอาคือบ่มีปลากัน ปลารสย่าง ปลารสปิ้ง